อ่ะทีนี้คนเกิดวันเสาร์เนาะ เรื่องของการงานนะคะ เรื่องของการงานคนเกิดวันเสาร์ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ คนเกิดวันเสาร์โอ้โหเห็น คอมไหมคะ ช่วงนี้นั่ง จ้องหน้าคอมนั่งทำงานไม่ได้ พักผ่อนเลยค่ะ นะคะ ให้ระวังสายตานิดนึงแล้วก็หลังออฟฟิศซินโดรมนะคะช่วงนี้ทำงานหนักค่ะ แต่ว่าแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์หรือคนที่สื่อสารทางโลกออนไลน์เนี่ยมองว่า ปังมาก นะคะปังมากคนที่ขายของออนไลน์นะ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่างานจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนคนวันเสาร์เอาอยู่ค่ะ คนวันเสาร์ควบคุม control ได้ดีมากๆงานตัวนี้เออหนักแล้วมาจัดได้ แล้วก็อาจจะเป็นความทุกข์ของคนที่เก่งก็ได้นะคะเพราะว่าในเมื่อว่าคุณเก่งงานก็ต้องเข้าเยอะเป็นธรรมดาแบบนี้เนาะ อะ อะไรอีก โอ้โหงานเซลล์ประประชาสัมพันธ์คนที่ขายของบอกเลยว่าเดือนนี้คุณปังออเดอร์ล้น นะคะขายบ้านขายรถขายอสังหาบอกเลยว่าล้น บอกเลยว่า มีงานเข้ามีเงินเข้าแล้วมีเงินเข้าเป็นก้อนๆด้วยนะนะคะ คนที่ขายของออนไลน์บอกไปแล้วคนที่ทำเกี่ยวกับอสังหาการตกแต่งบ้านหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับบ้านบอกเลยว่าปัง นะคะในช่วงเดือนนี้ว่าง่ายๆว่าหน้าที่การงานของคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแหละค่ะมีโอกาสได้รับเงินเดือนหรือว่า upskill เงินเดือนหรือแม้แต่กระทั่งว่า เพื่อนร่วมงานเจ้านายรักเอ็นดูมีอะไรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ นะคะบอกเลยว่างานปัง เงินดี นะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องเงิน อีกนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างคนเกิดวันเสาร์ เรื่องเงิน อีกนิดนึง เรื่องเงินนี้เตือนเลยค่ะ เตือนคนวันเสาร์คือ งานดี แต่เงินไม่ไม่โอเค ไม่โอเคตรงไหนให้ระวังโอ้โหไพ่ใบแดง ให้ระวังอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันให้กับใครนะคะในช่วงเดือนนี้ไปจนถึงเดือนหน้า มีโอกาสผิดคำมั่นสัญญาสาบานมีโอกาสโดนโกงโดนหักหลังก็ได้อย่าไปเล่นแชร์อย่าไปเซ็นสัญญาอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงไม่อย่างนั้นคุณมีปัญหาแน่นอนคุณโดนโกงแน่นอน คุณไม่ได้เงินมาแน่นอน หรือสำหรับใครนะคะที่ให้เขายืมไปแล้วหรือทรัพย์สินมีค่าอะไรต่างๆให้เขายืมไปแล้วให้ระวังมีปัญหากันนะให้ระวังมันของหักแตกพังเสียหายได้ นะคะ ใครที่มาชวนทำธุรกิจอะไรต่างๆนี่บอกเลยว่าเบรกไว้ก่อนนะช่วงเดือนนี้ นะคะ เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เชื่อเซนส์ตัวเองค่ะเชื่อเซนส์ตัวเองถ้าตัวเรารู้สึกว่าโอ้คนนี้ไม่โอเคแล้วร่วมงานกับคนนี้ไม่โอเคแล้วหรือ คนนี้มาพูดแบบนี้รู้สึกว่ามันเอแล้วให้เชื่อเซนส์ตัวเองเพราะนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณมาขวางเอาไว้ค่ะ นะคะ อย่าฝืนชะตานะ นะคะเรื่องของการเงินเตือนแล้วนะคะมีเข้ามาเดี๋ยวจ่ายออกไปเลยนะ นะคะอ่าทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนเกิดวันเสาร์เนาะ เป็นอย่างไร ทำไมมีแต่ไพ่วิญญาณ สำหรับใครนะคะที่เกี่ยวข้องเรื่องทำแท้งทุกรูปแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นทำเองหรือแนะแนะนำคนอื่นหรือช่วยเหลือคนอื่นก็ตามนะคะ ให้ไปทำบุญให้กับเขา ไม่อย่างนั้นคุณจะ เดือนนี้จะไม่สมหวังเรื่องความรักสักเท่าไหร่มีอะไรเข้ามาก็ปวดหัวมากๆเลย นี่ไงต้องดามใจตัวเอง ทะเลาะกับแฟนแฟนก็ไม่งอ ทะเลาะกับแฟนแฟนก็ไม่งอคุยกันยังไม่รู้เรื่องเขายังเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรางอน บางคนนะนะ ต้องดามใจตัวเองเอารักษาแผลใจตัวเองเอานะคะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันรู้สึกว่ากระเพกกระเพกเหลือเกิน มันไม่ราบรื่นเอาซะเลย นี่ไง บางทีคุณเองก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเอาจริงคุณมีคุณว่าง่ายว่ารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมทั้งทั้งที่เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่เหมือนเดิมแค่เขาไม่ได้สนโลกอะค่ะไม่ได้สนโลกจนเราเอง น้อยใจ น้อยใจแล้วตามเช็คตามส่องแล้วเนี่ยว่าเขามีใครหรือเปล่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าทำไมเขาเปลี่ยนไปทำไมเขาไม่สนใจขนาดเรางอนเราโกรธเขายังไม่สนใจเขายังไม่รู้เลยว่าเราโกรธ นะคะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทะเลาะกันนะ คนเกิดวันเสาร์เห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ย มีโอกาสที่จะทะเลาะกันมีปากเสียงกันระเบิดลงเลย นะคะ ให้ระวังทะเลาะกัน มีปากเสียงกันโกรธโกรธเขายังไม่ง้อเลยค่ะนะคะเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็ให้ระวังมีปัญหา คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาพัวพันนะคะหรือคนคนนั้นนำพาซึ่งปัญหามาให้เราเนี่ยให้ระวังนะ นะคะเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่าเรามีเจ้าของอยู่แล้วเราไปคุยกับเขาอันนี้ก็มีโอกาสที่จะโดนจับได้ไล่ทันเหมือนกัน นะคะ